เพลงอะไร
You know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man. Oh, do you know the Cookie Man, the Cookie Man, the Cookie Man? Do you know the Cookie Man who we when you we way? Do you know the Cookie Man, the Cookie Man, the Cookie Man?
ว่ามาดีทำคุกกี้อยู่ใช่ไหมคะ
Do you know the Cookie Man who we when you we way? Doctor is decorating, is decorating. จงรู้ให้ใหญ่ที่สุดในโลกเลยไหมใช้อันวงกลมแค่อบเป็นคุกกี้วอฟเฟิลวงกลมดีกว่า แต่ทำไมมันแข็งอ่ะกุกอ่ะไม่นวดอยู่นวดอยู่ค่ะ มันแข็งอยู่ค่ะ
ใช่ลูก
กูก็เขาเอาเสียไว้
สีแดง
เอ็นโรบุรี ยิ้มแล้วมันดีจะทำอันนี้ครีมคือ
นี่นะคะ
the mouth แต่หนูทำให้เป็นเมาส์ไม่ใช่ตาคนตาของคุกกี้จะหารู้กระตาของมัน แต่เมื่อกี้แม่บอกมันเป็นขนมเมื่อกี้ มันคือน้ำตาล
ไม่เสร็จ มันคือน้ำตาลยังไม่เสร็จเหรอลูก
คือน้ำตาล มันเป็นแกงอยู่
อ่ะกูก็ทำเสียงให้ด้วย
ได้ยังคะ
อันนี้มันของแม่
มัน
นี่ค่ะหนูทำเสร็จแล้ว
กาแฟ เอ้ากาแฟแม่ล่ะคะ
ไม่มีเอ้ยก็ไก่ข้อไข่ในเราข้อขวดของเราข้อควายเข้านาข้อคนคืนคังก็ว่าคัง ไม่ได้มีน้ำลายอยู่
น้ำลายไหล เมื่อกี้ตัว
ก็เอ้ยก็ไก่
อ่ะ
ข้อไข่ในเราข้อขวดของเราข้อควายเข้านาข้อคนคืนคังข้อว่าคังทางฝางองูใจกล้าจอจานใช้ดีชอเสียงดีดังชอช้างวิ่งหนีชอโซวางชีชอเกเชคู่กันยอหญิงชอพาดอชาลาสวนพันดอปะตักขุนหาเธอทานเข้ามาว่า
ต่อไหม
นี่ต่อ
ไม่ต่อแล้วเหนื่อยแล้วเหรออ่ะทำขนมต่ออ่ะ
ทำขนมต่อดีกว่า
ขนมก่อน
อันหัวใจด้วย
หัวใจด้วย
เป็นหัวใจเหรอ โอเค
หัวโกโกวัดมาดี
อย่างเงี้ยก็ได้ไหมหัวใจไหม
ไม่ใช่
ใช่อันนี้ก็ mini heart เหมือนกันลูก
คุณแม่เอากระป๋องเหลืองออกหน่อย
ลงเลย
อ่ะหนูยกกระป๋อง
เดี๋ยวออกหน่อยผมไม่เห็นตอนมันเอาออกไปเอาออกไป
อ่ะหนูยกไปข้างนู้นไปไปด้านขวาด้านขวาอยู่ไหนคะขวามืออยู่ไหนใช่ไปด้านขวาอือฮึ
โอเคผมจะได้เห็นตอนมาดีนวดคุกกี้ไงใช่ไหม
ใกล้ๆดีกว่าให้หนูได้อก ทำไมมันเล็กจังอ่ะ
ขา
ช่องอ่ะ
ไหนโอ้
อันนี้มันของแม่อยากเอาสตรอเบอรี่ไหม
ได้เอา
ปุ๊บป๊คะหนูทำสตรอเบอรี่ได้แล้วหนูทำสตรอเบอรี่ได้แล้ว
อับอับอับ
เอาน้องน้องน้อง ไม่จะหัดมัน
ได้
ค่ะก็
<laughs>
ให้กูก๊อบกับแม่
โอเค
ขอบ
ช้างช้าง
น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆมันถืองวง มีหูมีตาหางยาว
หายไปท่อนหนึ่งเพราะว่าเป็นช้างเด็กนะ ไหนง่วงไหนง่วง
อ่ะ เอาใหม่ช้าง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 
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้วกูก๊อฟมาดีอยากทำขนมมาดีไม่อยากร้องเพลง